สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว สินค้าที่สั่งจาก LAZADA นะฮะ เหมือนเคยฮะ แต่ตัวนี้ เป็น Samsung Galaxy A เจ็ด สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ตัวนี้ผมสั่งมาแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน นะฮะในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิบ เดือนก็เดือนละพัน เกือบพันสองนะฮะ ตัวนี้ก็ เป็น เอ เจ็ด สองพันสิบเจ็ด นะฮะ นี่เป็นกล่อง แพ็กเกจอย่างดีนะฮะ ตอนที่มาส่งกล่องไม่มีบุบสลายนะฮะ ส่งจะส่งโดยเคอรี่ ด้านในมันก็จะมี Galaxy Gift Card ให้เรานะฮะ แต่ตัวนี้ผมได้มาราคาถูกกว่า ถูกกว่าทางร้านอื่นนะฮะ อันนี้ LAZADA ขายเอง ถ้าร้านอื่นมันก็อยู่ที่ หมื่นสี่ หมื่นสาม ประมาณนั้นนะฮะ แต่มันจะมี Galaxy Gift Card ให้นะ คือมีเงินข้างใน แต่ตัวนี้มี Galaxy Gift Card แต่ไม่มีเงินข้างในนะ ต้องถ้าอยากใช้ต้องไปเติมเอง นะครับ มีบัตร Galaxy Gift Card ให้ ด้านในก็ ไม่มีอะไร ก็ทั่วไปนะ คู่มงคู่มือ ก็จะมีหูฟัง มี ตัวแปลง ยู เอส บี Type C นะ แปลงจาก ยู เอส บี ธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ย เป็น Type C Type C มันก็ จะเป็นแบบ เสียบด้านไหนก็ได้นะ คล้ายๆที่ชาร์จของ iPhone นะ ส่วนหัวชาร์จเป็น แบบ fast charge นะฮะ ผมแอบเอาไปชาร์จละ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันเลย อันนี้ก็ เนี่ย ตัวเครื่อง ก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมไปติดฟิล์มมาแล้วนะ เป็นฟิล์มแบบเต็มจอ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเคสนะฮะ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ด้านใน ก็ ต้องขออภัยในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ พอดีไมค์อัดไม่ค่อยดี เครื่องอัดไม่ค่อยดีนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ ไมค์อัดดีๆมาละ เสียงน่าจะชัดขึ้นกว่าเดิมนะ เห็นหลายคนบ่น อ๋อ ลืมบอกไปเคสตัวนี้ อันนี้ร้อยแปดสิบนะฮะ เป็นอลูมิเนียม ตัวนี้ก็เป็นยางกันกระแทก ดีมาก ราคาถูกมาก เนี่ย เจ้า Samsung Galaxy เอ เจ็ด สองพันสิบเจ็ด ผมจะรีวิวแบบ คนใช้งานจริงเลยเนาะ แบบ ไม่ต้องไปเน้นสปงสเปคอะไรมากมาย รีวิวคนใช้งานจริง เอาภายนอกก่อน ภายนอกจอค่อนข้างใหญ่นะฮะ เอ เจ็ด ถ้าใครมือเล็กหรือว่าไม่ชอบจอใหญ่ แนะนำให้ไปใช้ เอ ห้า ตัว เอ ห้า ตัวนั้นจะดีกว่านะครับ ตัวนั้นจะดีกว่า เพราะตัวนี้จอมัน ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ตัว เอ ห้า จะจอแค่ ห้าจุดสอง นะฮะ อีกอย่าง สองตัวนี้ เอ ห้า กับ เอ เจ็ด ต่างกันตรงไหน ทั้งสเปค พวก ซี พี ยู แรม รอม ไม่ต่างกันนะครับ เหมือนกันเลย ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบจอใหญ่หรือจอเล็กแค่นั้นแหละนะฮะ ก็ภายนอกถึงจอใหญ่จริงแต่มันบางนะฮะ ตัวนี้ผมเลยชอบ เครื่องมันบางมาก บางใช้ได้เลย แล้วก็ขอบนี่จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ เป็นโลหะ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ซิมสองกับเมมนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ใส่เมม ใส่ซิมหนึ่ง ใส่ได้สองซิมนะฮะ แล้วก็ใส่เมมได้อีกพร้อมกันไปเลย ไม่ต้องเลือกว่าจะต้องใส่เมมหรือใส่ซิมสองนะฮะ นี่ก็เป็นลำโพง ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าลำโพงเขาไม่ค่อยดังนะครับ ก็คือดังใน ในเกณฑ์ที่รับได้ แต่ไม่ดังมาก เพราะมันเป็นลำโพงกันน้ำนะ ตัวนี้กันน้ำนะ เป็นมือถือกันน้ำ ด้านล่างก็จะเป็นนี่ที่ผมบอกไปนะฮะ ยู เอส บี Type C นะ ซึ่งมันจะรองรับตัว Fast Charge ของ Samsung เขาด้วย ชาร์จเร็วนะฮะ ตัวนี้ผมรับได้เดี๋ยวชาร์จเร็ว แล้วก็อาจจะไม่เร็วมากเหมือนของ Oppo นะฮะ แต่ถือว่าเร็ว ก็ชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อย ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงสี่สิบนาทีประมาณนั้นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ด้านหลังก็เป็นกระจก ด้านหน้าก็จะเป็นจอ สองจุดห้าดี นะฮะ แต่ตัวนี้ผมติดฟิล์มมาแล้วนะ เป็นฟิล์มกระจกมาแล้ว ถ้ามันติดฟิล์มก็จะเป็นจอโค้งๆนิดนึงนะฮะ อ่ะ ตัวนี้เป็น Always on Display ของเขานะฮะ ก็จะเป็นนาฬิกาแจ้งเตือนตลอด เราปิดเปิดได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตั้งเวลาปิดเปิดก็ได้ อย่างผมก็ตั้งไว้ตอนสามทุ่มให้มันปิด มันเปิดอีกทีตอนหนึ่งโมงเช้าอะไรเงี้ย ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมือนะฮะ แล้วก็มีไฟแจ้งเตือน ไฟแจ้งเตือนไม่มีนะครับ พูดผิด ขออภัย มีไฟเนี่ย ปุ่ม Recent App กับปุ่มกลับนะฮะ ซึ่งดีมาก ผมชอบมากนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวโฟกัสแป๊บหนึ่งนะ โอเค ต้องปิดแฟลช ผมเบาแสงหน้าจอลงนิดนึงนะฮะ แสงมันจ้าซะเหลือเกิน อ่า โอเค นี่ฮะ ที่ผมบอกไป ปิดเปิดได้ <coughs> Always on Display นะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองแสง สีฟ้า นี่ฮะ แล้วผมชอบมากเลย ปรับได้ด้วย เราอยากได้ กรองเยอะแค่ไหนอะไรยังไงนะฮะ นี่ฮะ มันปรับได้ ซึ่งดีมาก ก็จะเป็นไฟ มี โอ เอ ที อี เวลาโทร สี่จี แล้วเสียงชัด เสียงอะไรนะฮะ มีประหยัดพลังงาน เซมๆทั่วไปมี เอ็น เอฟ ซี นะฮะ อ่ะ ดูเรื่องกล้อง จากที่ใช้งานจริงนะฮะ อันนี้กล้องหน้า นี่กล้องหลัง กล้องหน้า บอกเลยว่าชัด ถ้าอยู่ในระยะของมันนะฮะ ก็ระยะประมาณ ไม่เกินหนึ่งช่วงแขนครับ ถ่ายเซลฟี่อะไรชัดมาก แล้วก็ ถ่ายไม่เวอร์เหมือนแต่ก่อนนะฮะ แต่ก่อนมันจะเวอร์เวอร์แบบ ถ่ายไม่ค่อยสวยอ่ะ มันออกอมเหลืองๆ ยังไงไม่รู้ กล้องซัมซุงนะ แต่เดี๋ยวนี้กล้องซัมซุงพัฒนามาดีมาก ชัดมาก อันนี้กล้องหลัง สิบหก กล้องหน้าก็ สิบหก ล้านนะฮะ แต่กล้องหลังจะดีกว่า เพราะมีโฟกัสโฟกัส บอกตรงว่าถ่ายชัดมาก ภาพสวยผมลองถ่ายดูแล้ว ดีมาก จับโฟกัสเร็ว นะฮะ ลองถ่ายดูเลย ลองแบบใช้แฟลชนะฮะ ถ้าไม่ใช้แฟลชมันก็จะเร็ว นิดหนึ่ง นี่เห็นไหม เร็วนะฮะ แล้วคุณภาพที่ได้นี่ไม่ธรรมดานะฮะ มองผ่านกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ แต่ใช้งานจริงนี่ ดีมาก สำหรับผมนะฮะ แล้วก็ เรื่องความเร็วความอะไรไม่มีปัญหานะฮะ ไม่มีหน่วงไม่มีอะไร ใช้งาน โอเค ไม่มีปัญหาอะไรให้กวนใจ แต่ถ้าคุณชอบเซลฟี่ ชอบกล้องหน้าชัดๆ อะไรพวกเนี้ย ผมไม่แนะนำนะครับ ชอบกล้องหน้าสวยๆอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้ใช้ Oppo Vivo อะไรพวกนี้ดีกว่า แต่ถ้าคุณใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ย ชอบจอใหญ่แบตอึด หรือว่า ชอบแบบเสถียรเสถียรอย่างเงี้ย แนะนำตัวนี้ครับ ตอบโจทย์คุณมาก บอกตรง ไม่เชื่อเข้า Facebook ให้ดู อันนี้เข้าครั้งแรกนะฮะ เป็นไงล่ะ เร็วไหมล่ะ ปืดปาด นะครับ นะฮะ แล้วก็อีกอย่าง มันไม่มีปัญหาแอปดงแอปเด้งเหมือนอย่างแต่ก่อนแล้วนะฮะ Samsung เดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาดี จาก นี่จากข้อมูลจริงที่ผมใช้โทรศัพท์มาหลายรุ่นมากเลยนะฮะ แต่ตอนนี้มาจบที่ Samsung เพราะว่าเขาพัฒนามาดี นะครับ แล้วก็ อีกอย่าง เดี๋ยวนี้รอมเริ่มอะไรฮะ ยู ไอ เขาทำมาเสถียรมาก เหมาะแก่การใช้มากฮะ เปิด YouTube ให้ดู คือคุณจะไม่เจอปัญหาจุกจิกกวนใจนะ ถ้าคุณใช้ อันนี้ก็ทำมา ดี เดี๋ยว วิดีโอถึง Full เอช ดี หรือเปล่า ตัวนี้ไม่ถึง เดี๋ยวผมเปิดตัววิดีโอ Full เอช ดี ให้ดู หาแป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัย เผื่อมีคนถามมา มันกันน้ำได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะกันได้นะฮะ เห็นหลายๆคลิปเขาเอาไปรีวิว แต่ ผมไม่ ไม่ขอทดสอบ ดีกว่านะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่มีประกันให้เราหรอกฮะ ถ้ามันแถบความชื้นมันขึ้นในเครื่องเงี้ย เราจะไปนั่นนะเนาะ ที่เขามีกันน้ำกันฝุ่นให้นี่ก็เพื่อแบบ อุบัติเหตุ อะไรอย่างเงี้ยฮะ เพื่อเราใส่กระเป๋าไว้ ตอนเล่นสงกรานต์โดนน้ำสาดโดนอะไรเงี้ย หรือฝนตกใส่อะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องห่วงเครื่อง เพราะว่าเครื่องมันกันน้ำใช่ไหมฮะ อ่ะ ขออภัยนะฮะ หาคลิปนานนิดนึง นี่ Full เอช ดี เลยนะฮะ กดกันให้เห็นจะจะ จอสวยมาก จอ Samsung สมัยนี้นะฮะ แล้วก็ไม่แสบตาเหมือนแต่ก่อนนะฮะ ถ้าแต่ก่อนนี่แสบตา อ่ะ ฟังเสียงลำโพง ลำโพงไม่ถึงขั้นแย่นะครับ ถึงขั้นดี ถ้าเต็มห้าดาวลำโพงผมให้ แค่สี่ดาว ก็คือมันฟังได้อะ ก็พอมีมิติมีอะไรอยู่ แต่ก็ต้องเข้าใจมันเป็นลำโพงกันน้ำนะฮะ มันจะไม่ดังมากเท่าไหร่ ถ้ามือปิดก็จบ แต่ผมชอบที่ออกแบบลำโพงอยู่ตรงนี้ฮะ เวลาเราเล่นเกมมือจะไม่บัง นะครับ เนี่ย เป็นไงล่ะ จอสวยเวอร์ นะฮะ เราไม่แสบตามันแต่ก่อนนะฮะ โอเค มีอะไรอีก อ๋อ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ Samsung มือถือเขาทำมาเป็นแบบสมาร์ทโฟนของจริงนะฮะ ก็คืออย่างเนี้ยมี Samsung Pay มาให้สามารถใช้จ่ายผ่านมือถือได้เลย อย่างเรามี Galaxy Gift Card ใช่ไหมที่เขาแถมมาเราก็ไปเติมเงินใส่ไปซะ ก็ไปจ่ายโหลดนู่นนี่นั่นในเซเว่นเซเว่นได้จ่ายตังค์ได้ เพราะมันได้สิทธิได้เลยคืนนะฮะ แล้วก็มี Galaxy Gift นี่ฮะ สิทธิประโยชน์มากมาย คุณไปซื้อของร้านที่ร่วมรายการฮะ คุณได้ โอ้โห แต้มเติมกระจุยกระจาย ใช้จ่ายของ นี่ผมก็มี ห้าร้อย แต้มนะฮะ ก็มาแลกเป็นของเป็นอะไรได้นะฮะ นี่ แลกเป็นของกินของอะไรได้ เครื่องนุ่งเครื่องดื่ม อะไรนู่นนี่นั่น โอ้ย เดี๋ยวนี้มันครอบคลุมหมดแล้วฮะ ซัมซุงเขาทำมาแบบ แต่ถ้าคนชอบก็ชอบ คนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็แล้วแต่คุณ ถ้าคุณชอบตัวไหนก็ไปซื้อตัวนั้น แต่สำหรับผมจากคนที่เล่นโทรศัพท์มาเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากใช้อะไรที่มันเสถียรเสถียรครอบคลุมหลายๆอย่าง แล้วก็หาศูนย์ง่าย หาอะไรง่าย อย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้ผมก็แนะนำนะ ในราคาหมื่น ถึงเรื่องกล้องเรื่องอะไรจะสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ แต่มันก็โอเคนะครับ หมายถึงกล้องหน้านะที่สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ ถ้าเราอยู่ในระยะมันชัดมาก แต่ถ้ายืด ยืดแบบสุดมืออย่างเงี้ย สุดมือแล้วเซลฟี่อย่างเงี้ย มันจะเบลอๆเนี่ยด้านหลัง เหมือนมันจะโฟกัสแบบหน้าชัดหลังเบลอมาให้เรานะครับ เดี๋ยวผมเล่นเกมให้ดู เอาเกมอะไรอะ แอสฟอลแปด อ่ะ ดูเกมกราฟิกหนักๆหน่อยนะฮะ คลิปนี้นานนิดนึงนะฮะ ดีอธิบายละเอียดนิดนึง ก็สำหรับคนที่อยากรู้ว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนี่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่งครับ สักครู่ พวกเกมสามมิติ เกมหนักๆก็พอเล่นได้นะครับ อันนี้ผมเปิดสุดเลยนะ ลำโพงนะ ลองดูฮะ ตัวนี้ก็ออดี้มาลุ้ ยกันเลย เกมสามมิติหนักๆเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ถ้าเกมไหนที่กราฟิกหนักจริงๆ ก็อาจจะมีแหลกๆบ้างนิดหน่อย แต่ถามว่าเล่นได้ทุกเกมไหมเล่นได้ทุกเกมครับ ยิ่งอย่างเกมธรรมดากราฟิกไม่หนักมากอย่างเกมเศรษฐีเกม Seven Knights เกม อาร์ โอ วี อะไรอย่างเงี้ยที่เขาเล่นเล่นกันนะฮะ โอ้ไม่ต้องห่วง สบายครับ บอกเลยว่าสบายมาก เห็นไหมฮะ ลื่น ใช้ลื่นๆสะเทือนเทียนครับ ผมบอกเลย ตัวนี้ ขออภัยนะฮะ เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ให้ดูแล้วกันว่าภาพมันลื่นขนาดไหน ขวางโชว์ไปเลย นะครับ ก็เล่นได้ อันนี้ไม่กระตุกเลยนะ Asphalt แปดไม่กระตุกเลยนะ โอเค เกมอะไรอีกอะอีกสักเกม อาร์ โอ วี แล้วกัน อ่า เออ อีกอย่าง เวลาเล่นเกม ถามว่าเครื่องร้อนไหม ไม่ร้อนนะครับ สำหรับผม อุ่นๆ แค่อุ่นๆ แล้วก็แบตอึด ถ้าคุณเป็นประเภทเดียวกับผมนะ ก็คือ เล่น Facebook ไลน์ เข้าเน็ตบ้างนิดหน่อย แล้วก็เล่นเกม นิดหน่อย อย่างเงี้ย อยู่ได้ทั้งวันแน่นอนฮะ ครับ เดี๋ยวเล่นเข้ามาเล่นเกม เข้ามาเก็บของนิดหน่อยนิดหน่อย ปุ๊บ มันอยู่ได้พ้นวันแน่นอน แบต แบตมันอึดนะฮะ ตัวนี้บอกเลยแบตอึด เหมาะสำหรับ คนใช้งานทั่วไป นะฮะ แบตอึดแน่นอน ผม confirm ได้ว่าผมเล่นเกมทั้งวันเลย อันนี้ผมก็ เล่นไม่เก่งหรอกนะ ก็แบบแข่งกับบอทแล้วกัน อ๋อ นี่จับคู่ battle นะ รอแป๊บหนึ่ง เครื่องไม่ร้อนครับ เล่นได้แน่นอน แบตอึด โอ้โห คุณจะเอาอะไรอีก ราคานี้ผมว่าครอบคลุมหมดแล้วนะ ถึงมันจะมีข้อเสียไปบ้างเรื่องกล้องหน้า ที่ระยะโฟกัสมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่อย่างอื่นมันชดเชยได้หมดนะ ทั้งกันลงกันน้ำ ทั้งอะไรพวกเนี้ย คุณผู้ชมจะรอนานนะเอาเป็นว่ามันเล่นได้แล้วกัน ผมไม่ขอเล่นให้ดูแล้วกัน เนาะ ก็ จบไปนะฮะ ทดสอบ เนี่ยคุณดูดิขณะผมเข้าเกมเข้าอะไรเห็นไหม ติดเดียวอยู่เลยแบบตั้งแต่เริ่มถ่าย นะฮะ ก็เอาเป็นว่า สรุปเลยแล้วกันนะฮะเครื่องนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับถ้าคนไม่ชอบจอใหญ่คุณไปเล่น เอ ห้า คุณชอบจอใหญ่คุณจัด เอ เจ็ด เลยฮะ เพราะว่าตัวเครื่องมันก็ไม่ได้หนามากบางๆแล้วมันก็ครอบคลุมกันนงกันน้ำ กล้องชัดแบตอึด จอสวย โอ้โหคุณจะเอาอะไรอีก มีการเลทรง Galaxy Gift Samsung Pay นะครับ ครบอ่ะ ผมว่า สำหรับผมนะ ก็ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้า คลิปเสียงเบาไปหรืออะไรนะฮะเพราะตอนนั้นคลิปเก่าๆผมไมค์มันเบานะฮะแต่ตัวนี้ เปลี่ยนไมค์เปลี่ยนกล้องถ่ายใหม่แล้ว น่าจะโอเคขึ้นนะครับมีอะไรติด สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับหรืออยากให้รีวิวอะไรนะครับเดี๋ยวผมมีสินค้าอะไรใหม่ๆที่สั่งจาก LAZADA ก็จะมารีวิวให้ดูอันไหนดีไม่ดีนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ